สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบนั้นที่เกิดจาก Action Market นั้นนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วสักประมาณ 5-6 แท่งนะฮะยังไม่ไปไหนไกลที่เดิม นะครับ เมื่อวานนะฮะเราบอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นจะมีอยู่อีกในระดับหนึ่งนะอยู่กึ่งๆแล้วเมื่อวานนะครับ ผลปรากฏว่าก็ยังไม่ไปไหนเช่นกันนะครับ เป็นกรอบกว้างๆนะครับเพราะเกิดจาก Action Market ที่ ผิดลักษณะไปนิดหนึ่งเดี๋ยวเข้ามาคุยกันนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับ บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นก็จะมีน้อยกว่าเมื่อวานนะครับนะฮะตรงนี้นะฮะเหลืออีกนิดเดียวก็จะเข้าสู่โซน over แล้วหากเขาจะขึ้นมานะครับเขาก็จะเป็นการแค่จบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้น แล้วกำลังเป็นรอบที่กำลังเริ่มต้นเทรนเท่านั้นนะครับ แบบนี้นะฮะ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาอยู่กับศูนย์เลยครับทั้งเป็นหลุมๆเนินๆนั่นก็หมายความว่านะครับเขายังคงในกรอบนะฮะกรอบที่เป็น sideway ออกข้างก็ตั้งนานแล้วนะครับครึ่งปีแล้วก็ยังไม่ไปไหน นะครับนะฮะ ทำไมกราฟไม่เคลื่อนที่ไปไหนสักทีนะครับ เพราะว่าตลาดนั้นมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับ แรงซื้อแรงขายนั้นนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงด้วย เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นในระยะใกล้นะครับ มีโอกาสจะขึ้นได้อีก1ชุดนะฮะเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีก1ชุดนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบยังไม่เกิดรอบสัญญาณใหม่เลยนะครับยังเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นเมื่อวานนะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้ เราวิเคราะห์บอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อผลปรากฏว่าก็ยังไม่ไปไหนนะครับยังเป็นการ จบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับยังคงอยู่ในกรอบอยู่นะครับยังไม่ไปไหนไกลเพราะว่าอันนี้นะครับเป็นการ form pattern สร้างฐานหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพักตัวนั่นเองนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อ เหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อแล้วนะครับแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงนะฮะตอนนี้นะครับแบบนี้นะครับเพราะว่ามีเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นมันจะไม่เยอะแล้วนะครับ นะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็หมายความว่าเขายังอยู่ในโหมดของการพักตัวค่อนข้างจะชัดเจนเลยทีเดียวนะครับพักตัวจริงๆด้วยนะครับทำไมกราฟเป็นแบบนี้ก็เพราะว่านะตลาดนั้นยังคงมีการซื้อขายในระดับที่คงที่นะครับยังแข็งแรงนะครับแรงซื้อแรงขายนั้นนะสลับสับเปลี่ยนกันด้วยกลไกเบื้องต้นของตลาดนะครับเขายังคงไม่หนีห่างไปไหนไกลนะก็คือแรงซื้อแรงขายนั้นพอๆกันนั่นเองเราจะเห็นได้ว่านะฮะ แรงขายนั้นอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวเกือบๆอ่อนแรงแล้วก็มีแนวโน้มจะลดลงนะส่วนแรงซื้อนั้นก็กำลังเริ่มก่อตัวเหมือนกันนะครับแต่ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงอยู่ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบยังไม่เกิดรอบสัญญาณใหม่นะครับยังเป็นสัญญาณการเคลื่อนที่ที่เป็น pattern เล็กๆที่ยังไม่แข็งแรงนะครับในระยะใกล้อาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วจบรอบก่อนแล้วถึงจะมีโอกาสเดินทางต่อนะครับเดินทางต่อหมายความว่าก็จะขยับขึ้นได้อีกหนึ่งชุด นะครับ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นเล็กๆเท่านั้นนะครับยังไม่ไปไหนไกลเลยนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนอาจจะเกิดรอบสัญญาณเล็กๆผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับส่วนแท่งใหญ่เป็น Action Market นะครับหากเราตัด Action Market ออก มันก็จะเป็นการ sideway ออกข้างชัดเจนเลยนะฮะ Action Market ไม่มีผลอะไรมากมาย นะครับแบบนี้นะครับเพราะว่า ใน Action Market นี้นะครับใครเรียนไปแล้วเรื่องข่าวก็น่าจะพอจำได้นะครับว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ นะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับเพราะกำลังอยู่ในโซนที่เรียกว่าโซน overbought แล้วนะครับนะฮะยังไม่อยากจะขึ้นต่อก็ยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงนะครับทั้งที่เขายังกลับตัวในโซนสุญญากาศเนาะนะฮะนั่นก็หมายความว่าเขายังคงนะฮะเป็นแท่งเล็กๆแบบนี้นะครับเราจะเห็นแท่งเล็กๆสั้นๆแบบนี้เท่านั้นยังไม่สามารถที่จะเห็นคลื่นยาวได้นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางอันนี้เกาะอยู่กับศูนย์ชัดเจนเลยนะครับนั่นคงหมายความว่านะฮะเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ออกข้างนะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่เกือบๆอ่อนแรงนะครับแรงซื้ออยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับส่วนแรงขายยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นเล็กๆเท่านั้นนะครับเพราะว่า pattern การเคลื่อนที่เขายังคงเป็น pattern เล็กๆที่ยังไม่แข็งแรงนะครับในระยะใกล้อาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องดู Action Market วันนี้ด้วยนะครับนะฮะทีนี้เรามาดู Action Market ในวันนี้บ้างนะครับปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับที่เป็นปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่1นะครับหมวดที่ 1 ก็คือเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจตัวเลขสรุปแล้วก็ตัวเลขรายงานนะครับ วันนี้ก็เป็นข่าวของ Non Farm นะฮะ Non Farm นะครับผลการคาดการณ์นะครับทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นค่อนข้างจะอ่อนค่าลงแต่ตัวเลขที่เกิดขึ้นนะครับไม่เยอะ นะฮะแต่ตัวเลขที่เกิดขึ้นนั้นไม่เยอะแบบเมื่อวานนะครับที่เราดู Action Market 2 แท่งนี้นะครับก็คือเรื่องของ ดัชนีนะครับนะฮะ PMI นะฮะตัวเลขเดิมนะครับ 52.0 เนาะนะฮะตัวเลขคาดการณ์นะครับ 59.5 นะครับตัวเลขออกมาจริง 59.9 เป็นผลดีกับค่าเงินดอลลาร์นะฮะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้ว่าเอาตัวเลขที่เขียวออกมานี้มันดีจริงนะครับแต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้ good for currency เลยนะครับใครเรียนไปแล้วนะครับก็น่าจะพอจำได้แบบนี้ทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นแข็งค่าขึ้นแล้วก็อ่อนค่าแข็งค่าขึ้นในตอนแรกเนาะแล้วก็อ่อนค่าลงนะครับก็ทำให้นะฮะ ตอนประกาศก็จะเกิดแท่งแดงนะครับนะฮะตอนหลังประกาศได้สักพักหนึ่งจะเป็นเกิดแท่งเขียวที่สูงกว่าไปด้วยซ้ำเพราะว่านะฮะ ปัจจัยกระทบค่าเงินของปัจจัยนี้นะครับไม่ good for currency นะครับนะฮะใครเรียนไปแล้วนะอย่าลืมนะฮะส่วนในวันนี้นะครับก็มีข่าว non-farm ที่เรารอคอยกันตัวเลขการคาดการณ์ค่อนข้างจะแตกต่างกันอยู่สักประมาณ 80,000 กว่า 80,000 กว่าตำแหน่งนะครับถามว่าในฤดูนี้นะครับแล้วก็เศรษฐกิจแบบนี้ก็น่าจะมีโอกาสที่จะกูดนะฮะหรือตัวเลขออกมาค่อนข้างจะใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงคาดการณ์ถ้าตัวเลขออกมาดีนะครับอาจจะขึ้นมาไม่เยอะแต่คงไม่เท่ากันเดิมนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับดังนั้นค่าเงินดอลลาร์นะครับยังจะถูกกดลงอยู่นะฮะยังจะถูกลดค่าในระดับหนึ่งดังนั้นเมื่อลดค่าในระดับหนึ่งนะครับนะฮะสมการปัจจัยกระทบค่าเงินของเราที่เป็นทองคำนั้นก็มีโอกาสจะขยับขึ้นได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับด้วยความเห็นส่วนตัวไม่น่าจะวิ่งเยอะ นะฮะไม่น่าจะเคลื่อนที่เยอะนะครับกรอบการเคลื่อนที่น่าจะอยู่สักประมาณเอาเป็นแนว resistance support ดีกว่าเนาะนะฮะกรอบการเคลื่อนที่น่าจะอยู่สักประมาณนะครับเต็มที่ก็อยู่ให้สักประมาณตรงนี้นะครับประมาณ 3,000 ถึง 4,000 จุดเท่านั้นนะครับตารางนะฮะตารางปัจจัยกระทบค่าเงินแจกกันไปแล้วนะครับสำหรับคนที่เคยลงเรียนนะครับปัจจัยกระทบค่าเงินที่เป็นข่าว non-farm นะครับวิ่งประมาณ 4,000 ใช่ไหม 4,400 จุดนะครับ นะฮะโดยตัวเลขทางสถิติที่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นนะฮะเราก็จะเอาตัวเลขตรงนี้มาคาดการณ์แล้วก็วางแผนในการเทรดนะครับนะฮะใครที่เรียนไปแล้วนะครับตรงนี้กำลังอยู่ใน time high ไปแล้วนะครับยังไม่เกิด demand zone นะครับรอให้เกิด demand zone สักนิดนึงก่อนนะครับแล้วค่อยหาออเดอร์เข้าหรือว่าหาไม้สวยๆเอาไว้ชนข่าวนะครับแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับนะฮะในวันที่อะไรดีก่อนนะฮะในวันที่26ดีกว่าเนาะฮะ26 กุมภาพันธ์นะครับนะฮะท่านที่สนใจก็ทักทายกันมาได้ส่วนท่านที่เคยลงเรียนแล้วนะครับกรุณาลงชื่อเรียนทบทวนด้วยนะครับปีนี้รอบนี้เอาใหม่นะครับใครไม่ลงเรียนนะครับไม่แจกคลิปนะไม่ได้แจกคลิปการเรียนการสอนนะครับเราจะเรียนกันใน บทเรียนใหม่นะครับเทคนิคใหม่แล้วก็เนื้อหาที่เยอะขึ้นนะครับท่านที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับสุดท้ายนะครับฝากกดแชร์ด้วยสำหรับ เผื่อจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนนะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ